มีฝืนตรงนี้มันมีอาการแบบ
เรื่องกินเป็นหลักครับ เราก็นั่งดูไอ้แอปพลิเคชันที่ไว้สั่งอาหารอะครับ ดูตลอดทั้งคืนอะตั้งแต่5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนอะโอ้โฮกูหิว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 
เลื่อนดูแล้วอิ่มเหรอ
เลื่อนดูแล้วก็ไปชงเวย์กินครับ
อ้าวเหรอ
อะฮะก็คือไม่สั่ง ใช่ๆเปรียบภาพเหมือนแบบว่าเฮ้ยเราเห็นของอร่อยอะแล้วเราได้กินแล้วอะอันนั้นน่ะก็คือเหมือนแบบหลอกตัวเองแหละครับหลอกตัวเอง
แสดงว่าเราต้องมีวินัยมากๆเลยนะ
ก็มีประมาณหนึ่งครับพออยู่ในกองเราก็ต้องรักษาต่อเราก็ต้องกินปลาตัวหนึ่ง ตอนเป็นมื้อเย็นห้ามกินข้าวห้ามกิน carb อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้กี่เดือนถึงจะได้
อืม โอ้โฮก็5-6เดือนนะนานอยู่นะครับนานอยู่ เหนื่อยอยู่
แล้วพอใจกับสิ่งที่มันออกมากับ feedback EP Special
ไปได้อีก ก็ดีใจครับที่ทุกคนแบบพอเห็น trailer แล้วก็มาชื่นชมเราว่าเฮ้ยร่างทองร่างทองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจนะเพราะเราก็ทำมาแบบ ในระยะเวลาที่เราทำอะเราก็ไม่ได้บอกใครเราก็แบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอแบบผลลัพธ์มันได้อะก็ดีใจอยู่แล้ว